สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูเยลลี่จะมาสอนมือใหม่ทำภาพสินค้าอย่างง่ายกันด้วยแอป Studio นะคะ ใครที่มีช่องทางออนไลน์หรือว่ามีเพจนะคะทำภาพสินค้าไปใช้งานได้เลยนะคะ มาที่ Studio อันนี้นะคะ ใช้ได้ทั้ง Android และ iOS เนาะกดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไปนะคะ เราก็มาดูที่เทมเพลตตรงนี้นะคะ ตรงนี้ถ้าเราเลื่อนนะคะ มันก็จะมีเทมเพลตเป็นรูปแบบสำเร็จรูปนะ ให้เราเลือกใช้ นะว่าเราจะทำปก Facebook หรือเราจะทำ Facebook Post นะคะ IG Post แบบนี้ IG Story นะคะ เราสามารถที่จะเลือกเทมเพลตแบบที่เราต้องการได้เลย สมมติถ้าเราเข้ามาที่ แบนเนอร์นี้นะคะ หรือ ad ตรงนี้นะคะ เราเข้าไปได้เลยนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกดูนะคะ แบบที่เราชอบเพื่อ ใช้เทมเพลตนั้นเป็นเทมเพลตสำเร็จรูปทำสินค้าของเราเลยนะคะ สมมติคุณเยลลี่นะคะ เลือกหนึ่งแบบนะคะ เป็นแบบนี้ สมมติคุณเยลลี่ต้องการเลือกเป็นแบบนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาที่ตรงตำแหน่งนี้นะคะ อันนี้คือจะเป็นขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ ใครจะใช้ขนาดนี้ก็ได้เลย เข้าไปดูนะคะ อันนี้คือขนาดของภาพเนาะว่าเราจะใช้ภาพขนาดเท่าไหร่ เราก็มา เลือกที่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะคราวนี้ถ้าเราต้องการที่จะได้ภาพขนาดอื่นที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เราก็มาดูข้างล่าง เมื่อเรากดตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ มันจะมีข้างล่างตรงนี้โผล่ขึ้นมาให้เนาะ เราก็เลื่อนนะคะ ดูว่าเราจะทำเป็นขนาดของ IG หรือว่าทำเป็นขนาดของ Facebook หรือว่าเป็นขนาดของ อัตราส่วนแบบนี้ก็ได้นะคะ แนวตั้งแนวนอนได้หมดเลยนะ หรือแม้กระทั่ง YouTube นะคะ ปกตรงนี้ก็ทำได้เนาะ เสร็จแล้วสมมุติวันนี้นะคะครูเยลลี่จะทำที่ภาพขนาด1:1เนาะ โอเค เป็น Facebook Post นะคะครูเยลลี่ก็ไปที่ Facebook เลย ไปที่ไซต์ของ Facebook เลยแบบนี้นะคะ เลื่อนอันนี้ไป แล้วเราก็ติ๊กถูกออกมาว่าเราเลือกไซส์นี้นะคะ ที่เราจะทำงานกับไซส์นี้นะคะ เราก็ติ๊กถูกออกมา พอเราติ๊กถูกออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถมาเปลี่ยนรายละเอียดในภาพนี้ให้เป็นสินค้าของเรา เราจะเอารูปสินค้าของเราเข้ามานะคะ เราก็มากดที่คำว่า image ตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาเลือก สินค้าของเราได้เลย รูปสินค้าของเราได้เลยที่เราถ่ายรูปสินค้าไว้นะคะ เราสามารถเอามาจัดวางในภาพที่เราเลือกไว้ได้เลยเนาะ สมมติเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปที่ layer นะคะ แล้วก็กด ตรงภาพสินค้านี่ของเราใช่ไหมคะ เราก็กด2ขีดตรงนี้นะคะ เอานิ้วกดค้างไว้นะคะ แล้วก็ลากมันลงมานะคะ ลากมันลงมา ให้มันอยู่ก่อนตำแหน่งของรูปภาพที่เราจะไม่เอา อันนี้คือเป็นรูปภาพที่มากับ template ใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นรูปภาพสินค้าของเรา โอเค เมื่อเราเอามาวางไว้ข้างบนแบบนี้แล้ว เราสามารถที่จะลบนะคะ ภาพอันนี้ไปได้เลย ภาพที่เราไม่เอาแล้วเนี่ยที่มากับ template อันนี้ไปได้เลยนะคะ โดยการกดที่ถังขยะอันนี้1ครั้งนะคะ มันก็จะลบ ภาพนั้นชิ้นส่วนนั้นองค์ประกอบนั้นออกจากภาพเราไปเลยนะคะ เมื่อเราลบไปเรียบร้อยแล้วเราก็มากด กากบาทปิดตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะออกมาที่ภาพเรา คราวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอานิ้วย่อขยายนะคะ ปรับ ความกว้างย่อขยาย ภาพสินค้าของเราได้เนาะ แบบนี้เลยนะคะ สมมติว่าคุณเยลลี่ไม่ต้องการให้ภาพสินค้าของคุณเยลลี่เนี่ย มีฉากหลังแบบนี้นะคะ สมมุติจะ ไม่ต้องการให้ภาพสินค้ามีฉากหลังนะคะคุณเยลลี่ก็มาติ๊กให้ภาพนี้เป็นไข่ปลาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคุณเยลลี่ก็จะมาเลือกคำสั่ง remove ตรงนี้นะคะ ติ๊กหนึ่งครั้งมันก็จะมีคำสั่งว่า remove ฉากหลังใช่ไหมตรงนี้นะคะ กดไปที่ปุ่มนี้เลยหนึ่งครั้งนะคะ เราก็จะได้รูป สินค้าของเราออกมาแล้วแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการไดคัตภาพจากในแอปได้เลยนะคะ มาที่ตรงนี้นะคะ ตัวหนังสือตรงนี้นะคะ กดให้มันเป็นเส้นไข่ปลาแบบนี้ เพราะเราจะการทำการปรับเปลี่ยนนะคะ เราจะแก้ไขเนาะ เราก็เข้าไปเขียนแบบนี้ได้เลย แล้วตรงนี้เราอาจจะขยับลงมาก็ได้ แบบนี้นะคะ ตัวสี่เหลี่ยมชิ้นอะไรองค์ประกอบในภาพเราไปทำให้มันกดให้มันเป็นเส้นไข่ปลานะคะ มันก็สามารถที่จะ ย่อขยายปรับเปลี่ยนได้เปลี่ยนสีได้แบบนี้นะคะ หรือเราจะทำเป็นแนวนอนแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยเนาะแล้วแต่เราออกแบบเลยนะคะ หรือเราจะทำเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะเราก็ ทำตามใจชอบได้เลยนะคะเป็นชื่อสินค้าโอเคอาจจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้สินค้าเราเห็นใหญ่ๆหน่อย อันนี้อาจจะเป็นโลโก้นะ ใครมีโลโก้นะคะ ก็เอาโลโก้ตัวเองมาใส่นะ สมมุติว่าคุณเยลลี่ไม่เอาโลโก้อันนี้ คุณเยลลี่ก็เข้าไปที่ตรงนี้นะคะ layer นะคะ ชั้นๆกดออกมา ไปที่ชิ้นที่เราไม่ต้องการนะคะ ที่มันมากับ template นะคะ เรามากดถังขยะด้านซ้ายของชิ้นนั้นน่ะ ออกไปเลยนะคะ ไม่เอาชิ้นไหนก็มากดที่ถังขยะตรงตำแหน่งชิ้นนั้นนะคะ กดทิ้งไปเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็กด ปิดตรงนี้ออกมา เสร็จแล้วเนี่ยเราไปเอาโลโก้ของเรามาใส่ ติ๊กถูกเอาไปก่อนนะคะ พอออกมาหน้า standby หน้าแรกนี้แล้วเรามาคำว่า image ตรงนี้นะคะ เพื่อไปเอาโลโก้ของเรามาใส่ โอเค เมื่อเราได้โลโก้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาวาง ในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็สามารถที่จะ ปรับขนาดย่อขยายสินค้าของเราได้นะคะ ส่วนตัวหนังสือนะคะในภาพเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขเป็นแบบที่เราต้องการได้เนาะ โดยการที่เราจะแก้ตรงไหนนะคะเราก็ไปกด ให้ชิ้นนั้นเนี่ยมันขึ้นจุดไข่ปลาอย่างสมมติอันนี้คุณลิลลี่จะแก้ตรงคำสีเหลืองๆนี่นะคะกดไป1ครั้งนะคะ แล้วมันก็จะมีตัวหนังสือข้างล่างขึ้นมาให้เราถ้าเราเปลี่ยนฟอนต์เราก็ขยับไปอย่างนี้นะคะมันก็จะมีหลายแบบให้เราเลือกเห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนตามของเราเลยนะคะ เราต้องการจะเปลี่ยนตัวหนังสือนะคะเราก็ไปกด2ครั้งนะคะ แล้วก็ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ให้เราเปลี่ยนเลย เราสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ของเราเข้าไปได้เลยนะคะถ้าเรา ไม่ต้องการฟอนต์นะคะเราก็สามารถไปเลื่อนฟอนต์ที่เราต้องการได้เนาะแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนสีฟอนต์นะสมมุติว่าเห็นไม่ชัดใช่ไหมคะเราจะเปลี่ยนสีของชิ้นไหนนะคะหรือตัวหนังสือนะคะเราก็มาที่คำสั่ง color ตรงนี้นะคะกด1ครั้ง color ก็จะเด้งมาอยู่ตรงกลาง มันก็จะมีสี ตามในภาพขึ้นมาให้เราเลือกนะคะถ้าเราต้องการที่จะเอาเป็นสีส้มแบบนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนราคาเป็นของเราได้นะคะ ติ๊กถูกออกไปก่อนนะคะเมื่อทำงานตรงตำแหน่งไหนเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ติ๊กถูกไปนะคะ แล้วก็มาจิ้มนะคะตรงที่เป็นราคาตรงนี้ แล้วเราก็กดคำว่า change text ตรงนี้นะคะ เราก็เข้าไปแก้ไข เป็น แต่ถ้าฟอนต์ตัวหนังสือเราไม่ถูกใจนะคะเราก็มาเปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะเป็นตัวหนังสือแบบที่เราชอบนะคะ มาตรงคำว่าฟอนต์ตรงนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเลื่อนไปเลยว่าเราจะเอาตัวหนังสือแบบไหน สมมติคุณลิลลี่เอาแบบนี้นะคะ แต่คุณลิลลี่ต้องการให้มันเป็นสีขาวนะตัวหนังสือคุณลิลลี่ก็มาที่ color เราก็ไปหาสีขาวนะคะ พิมพ์เข้าไปชิ้นส่วนไหนในภาพที่เราไม่เอานะคะ เราก็เข้าไปตรงที่ layer นะคะ แล้วเราก็กดให้มันออกมา มันก็จะมีหมดเลยว่าในภาพนี้มี อะไรบ้างนะคะที่อยู่ในภาพเนาะอันไหนที่เราไม่เอานะเราก็สามารถที่จะมาติ๊กลบออกไปได้เลยอย่างนี้นะคะ อันไหนที่เราไม่เอาเราสามารถที่จะมาติ๊กชิ้นนั้นแล้วลบออกไปได้เลยแบบนี้นะคะ โอเคถ้าเรา ลบไปเรียบร้อยแล้วเรากดกากบาทออกมาดูนะคะ เราก็จะเหลือชิ้นที่เราต้องการนะคะ แล้วก็มาจิ้มชิ้นนั้นนะที่เราต้องการจะปรับเปลี่ยนนะคะเราก็จะย่อขยายก็ได้เนาะ เราจะแก้ไขตรงไหนเราก็ไป จิ้มให้ตรงนั้นเป็นไข่ปลาขึ้นมานะคะแล้วเราก็แก้ได้เลยแบบนี้นะคะ โอเคส่วนนี้ก็รายละเอียดก็คือว่าเราสามารถเข้าไปกด2ครั้งเนี่ยเข้าไปแก้รายละเอียดได้เลย กว้าง เนี่ยเราก็เข้าไปใส่รายละเอียดสินค้าได้เลยอันไหนที่เราไม่เอานะคะเราก็ไปที่ตรง layer นะคำว่า include เราไม่เอานะ เราไม่เอาคำนี้นะเราก็มาที่ด้านซ้ายมีถังขยะกดทิ้งไปเลย มันก็จะออกจากภาพเราไปนะคะแล้วกดปิดออกมา จากหน้า layer นะคะเข้ามาที่หน้านี้แล้วเราก็มาดูตรง ที่เราแก้รายละเอียดของสินค้าไว้นะแบบนี้เราก็มาใส่ได้ นี่นะคะ ส่วนอันนี้ก็คืออยู่ที่เราเลยเราจะแก้ไขเป็น แบบไหนนะคะได้หมดเลยนะ ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวบางคนจะเอาแบบครึ่งเดียวแบบนี้ก็ได้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้เราก็ติ๊กถูกออกไปนะคะที่มุมบนขวาเนาะเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะใส่เป็นรายละเอียดของร้านเราได้นะคะเช่น เบอร์โทรนะคะ หรือว่าเพจนะได้หมดเลยนะคะ ถ้าเราจะแก้ไขฟอนต์นะคะเราก็เข้าไปทำแบบเดิมเนาะคราวนี้ถ้าเราจะต้องการเอาภาพมาใส่เพิ่มนะคะเราก็มาที่ Image นะคะ สมมติคุณเยลลี่ต้องการเอาภาพ ของคุณเยลลี่ที่เป็น ภาพ Facebook มานะคะ เอามาใส่แบบนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกัน ใครมีไลน์จะใส่ไลน์ใครมีคอนแทคอะไรนะคะช่องทางการติดต่อก็ใส่ลงไปในภาพได้นะคะ หรือว่าเราอาจจะทำเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วตรงนี้เราก็สามารถทำให้มัน ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ พิมพ์เข้าไปนะคะกดที่ตัว A นะเพื่อพิมพ์ตัวหนังสือเข้าไปเพิ่มนะคะ แบบนี้ก็ได้ โอเคก็จะเป็นแบบนี้เลย อีกอันหนึ่งนะ พอมันขึ้นเส้นไข่ปลาเราก็ลากมานะคะ เป็นตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย แบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เนาะเราก็ปรับเป็นตามใจเราได้เลยนะคะ เนี่ยเราสามารถที่จะขยับไปตรงตำแหน่งที่เราต้องการได้หมดเลยนะคะ เท่านี้นะคะเราก็จะได้ภาพสินค้า น่ารักน่ารักเอาไว้ขายในเพจของเราแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเราปรับแต่งได้เลยเนาะ แค่นี้เราก็ได้ภาพสินค้าแล้วนะคะ เมื่อเราได้ภาพสินค้าเรียบร้อยนะคะ เราก็มาติ๊กถูกตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะบันทึกภาพลงไปในเครื่องมือถือของเรา เราก็มาที่มุมบนขวานี่นะคะ ที่มีลูกศรออกนี่นะคะ สี่เหลี่ยมนี่เนาะ แล้วเราก็มาติ๊กเลือกที่คำว่า เซฟนะคะ เราก็จะได้ภาพ ของเราลงมาไว้ในเครื่องมือถือของเรานะคะ แล้วเราก็ไปดูที่อัลบั้มภาพของเราเห็นไหม เราก็จะได้ภาพนี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองไปใช้กันดูนะคะ ทำภาพสินค้าสวยๆนะคะ ยิ่งฝึกทำมันก็จะยิ่งทำได้สวยและเร็วขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครูเยลลี่ด้วยนะคะ